แพ็กเกจโปรเน็ตย้ายค่าย truemove นะคะสำหรับวันนี้หมอนทองก็ขอสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เอาแพ็กเกจของการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาฝากกับทุกๆคนเช่นเดิมนะคะ ในเครือข่ายของ truemove นะคะสำหรับใครที่ย้ายค่ายมา สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน 2564 นะคะ จะได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ได้ Wi-Fi ของ truemove ฟรี ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนานครั้งละ 15 นาทีนะคะ ราคาที่แจ้งรวมภาษีเรียบร้อย เรามาดูแพ็กเกจแรกกันเลยนะคะ แพ็กเกจแรกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดได้ Wi-Fi ฟรีนะคะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 4 เมกะบิตนะคะ ราคาเริ่มต้นเดือนละ 100 บาท ต่ออายุให้ 6 เดือนนะคะ สำหรับแพ็กเกจนี้ก็ราคาไม่แพงนะ สำหรับรหัสกดก็คือดอกจัน 900 ดอกจัน 9796 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก นะคะแพ็กเกจแรก ต่อไปแพ็กเกจย้ายค่ายแบบที่ 2 แพ็กเกจที่ 2 ความเร็วอยู่ที่ 4 เมกะบิตนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวนี้จะได้เพิ่มเข้ามาคือโทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ นานครั้งละ 15 นาที ได้ Wi-Fi ฟรี ราคาอยู่ที่ 150 บาทต่อเดือนนะคะ ต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 เดือนนะคะ รหัสกดก็คือดอกจัน 900 ดอกจัน 9826 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ สำหรับแพ็กเกจที่ 3 นะคะสำหรับใครที่ย้ายมาในเครือข่ายของ truemove นะคะ ตัวนี้แพ็กเกจ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 10 เมกะบิตนะคะ ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดได้ Wi-Fi ฟรีไม่อั้นนะคะ ราคาก็ 150 บาท นะคะ ต่อเดือน แล้วก็ต่ออายุให้ 6 เดือนนะคะ รหัสกดก็คือดอกจัน 900 ดอกจัน 9798 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก นะคะสำหรับใครที่ต้องการย้ายค่ายนะ ต่อไปแบบที่ 4 นะคะ แพ็กเกจที่ 4 ความเร็วเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดอยู่ที่ 10 เมกะบิตนะคะ ได้ Wi-Fi ฟรี ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนานครั้งละ 15 นาทีนะคะ ถ้าโทรเกินก็นาทีละ 1 บาท ราคารวมภาษีอยู่ที่ 200 บาทต่อเดือน รหัสนะคะ ดอกจัน 900 ดอกจัน 9827 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ สำหรับแพ็กเกจทั้ง 4 แบบนี้ท่านก็ ย้ายมานะคะ ในเครือข่ายของ truemove เท่านั้นนะคะ เบอร์เดิมนะคะ สามารถกดรหัสย้ายค่ายได้เองนะคะ โดยกดรหัสดอกจัน 151 ดอกจัน แล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกได้เลย จากนั้นก็รอรับ SMS หรือรหัส แล้วได้รหัสแล้วก็เอาไปติดต่อที่ Shop 2 นะคะ ภายใน 24 ชั่วโมง ทุกแพ็กเกจสามารถสมัครได้ภายใน 7 วันหลังจากที่เราย้ายค่ายสำเร็จแล้วเท่านั้นนะคะ สำหรับบางแพ็กเกจอาจมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นก่อนสมัครก็ให้สอบถามที่ Shop 2 อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อ ความชัวร์นะคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้หมอนทองก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ